เคยถามตัวเองไหมครับ ว่าคุณกลัวความจนมากแค่ไหน ไม่ใช่ความจนแบบค่อยๆเงินหมดนะครับ แต่เป็นความจนที่เกิดขึ้นในชั่วพริบตาเดียว แบบที่ตื่นเช้ามา เงินเก็บที่คุณสร้างมาทั้งชีวิต หายวับไปกับตา เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ลองนึกย้อนกลับไปถึงปี สี่สิบ วิกฤตต้มยำกุ้ง หรือใกล้ตัวกว่านั้นช่วงโควิดที่ผ่านมา ภาพของธุรกิจที่เคยยิ่งใหญ่ ล้มครืนลงมาเหมือนโดมิโน คนที่เคยเป็นเศรษฐี กลายเป็นคนล้มละลายในข้ามคืน ความน่ากลัวที่สุดของเรื่องนี้ ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง หรือเราไม่ขยันนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เราเรียกว่า BlackSwan หรือหงส์ดำ เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิด แต่พอมันเกิดขึ้นแล้ว มันกวาดล้างทุกอย่างจนราบเป็นหน้ากลอง พวกเราส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่บนความเปราะบางโดยไม่รู้ตัวครับ เราเหมือนไก่งวงที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี มีคนเอาข้าวเอาน้ำมาให้กินทุกวัน เราก็หลงคิดไปว่าชีวิตมันช่างมั่นคงปลอดภัย และคนเลี้ยงก็รักเรามาก จนกระทั่งวันขอบคุณพระเจ้ามาถึง วันนั้นวันที่เราคิดว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิม กลายเป็นวันที่จุดจบมาเยือน โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว
ในโลกการลงทุนก็เหมือนกัน เราถูกสอนให้เชื่อในความมั่นคง เชื่อในกราฟที่ค่อยๆไต่ขึ้น แต่จะเป็นอย่างไรครับ ถ้าในวันที่ตลาดหุ้นพังทลาย ในวันที่ทุกคนกำลังร้องไห้ สิ้นหวัง คุณกลับเป็นคนเดียวที่นั่งยิ้มได้ เพราะพอร์ตการลงทุนของคุณไม่ใช่แค่ไม่ขาดทุน แต่กลับโตขึ้นเป็นพันเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่านั้น ในวันที่โลกกำลังปั่นป่วนที่สุด นี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน และไม่ใช่การพนันวัดดวง แต่มันคือกลยุทธ์ของกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่า ChaosKings ราชาแห่งความโกลาหล เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไง และเขาทำแบบนั้นได้ด้วยวิธีไหน เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันต่อเลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่มล่าสุด ฟังหนังสือเปลี่ยนชีวิตครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยหนังสือเล่มสำคัญที่จะเปลี่ยนมุมมองการลงทุนของคุณไปตลอดกาลกับหนังสือที่มีชื่อว่า ChaosKings กลยุทธ์เทรด เดิมพัน วันโลกป่วน ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า เนื้อหาในวันนี้เราจะไม่มานั่งคุยเรื่องการตีเส้นกราฟ ไม่มีการสอนดู เอ็ม เอ ซี ดี หรือ อาร์ เอส ไอ และเราจะไม่พูดถึงการวิเคราะห์งบการเงินแบบพื้นฐานที่โรงเรียนสอนธุรกิจทั่วโลกพร่ำสอนกันมา เพราะสิ่งที่เรากำลังจะดำดิ่งลงไป คือโลกของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่คนทั่วไปอาจมองว่าบ้าบิ่น คนที่กล้าเอาเงินมหาศาลไปเดิมพันกับหายนะของโลก ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่า ในขณะที่คนทั้งโลกกำลังตื่นตระหนก คนกลุ่มนี้กลับทำกำไรได้อย่างมหาศาล และที่สำคัญ พวกเขาชนะตลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในแบบที่ทฤษฎีการเงินกระแสหลักอธิบายไม่ได้
ก่อนที่เราจะไปไขความลับของพวกเขากัน ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะเจาะลึกรายละเอียด หรืออยากมีหนังสือเล่มนี้ไว้ครอบครอง ผมได้แปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อหนังสือฉบับเต็มไว้ให้แล้วที่คำบรรยายด้านล่างนะครับ ลองกดเข้าไปดูกันได้ และเพื่อไม่ให้พลาดกลยุทธ์การลงทุนเปลี่ยนชีวิต และหนังสือดีๆ แบบนี้ในตอนต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามรายการของเราไว้ด้วยนะครับ กลับมาที่เรื่องของเราครับ ความน่าสนใจที่สุดของ Chaos Kings มันไม่ได้อยู่ที่ว่าพวกเขาทำเงินได้เท่าไหร่ แต่อยู่ที่วิธีคิดของพวกเขาครับ
ความลับของพวกเขา มันขัดแย้งกับทุกสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มา ขัดแย้งกับสิ่งที่กูรูการเงินในทีวีบอก และขัดแย้งกับตำรา เอ็ม บี เอ ในมหาวิทยาลัยชั้นนำแทบทุกแห่ง เราถูกสอนให้กระจายความเสี่ยง เราถูกสอนให้เชื่อในผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ แต่เหล่า Chaos Kings กลับบอกว่า สิ่งเหล่านั้นคือภาพลวงตา และเป็นกับดักที่อันตรายที่สุด แล้วใครกันล่ะครับ ที่กล้าออกมาแฉความจริงอันเจ็บปวดนี้ และใครเป็นคนร้อยเรียงเรื่องราวที่ซับซ้อนของคณิตศาสตร์และการเงิน ให้ออกมาสนุก ตื่นเต้น จนวางไม่ลงเหมือนอ่านนิยายระทึกขวัญ ชายคนนี้ไม่ใช่เทรดเดอร์ธรรมดา แต่เขาคือผู้สังเกตการณ์ที่มองเห็นความบ้าคลั่งนี้มาโดยตลอด เขาเป็นใครและเขาไปรู้อะไรมา เราไปทำความรู้จักกับเขากันครับ
ชายคนนั้นคือ Scott Patterson ครับ นักข่าวหัวเห็ดจากสำนักข่าวระดับโลกอย่าง The Wall Street Journal สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก่อนคือ Patterson ไม่ใช่เทรดเดอร์ เขาไม่ใช่คนที่นั่งเฝ้าหน้าจอเทรดเพื่อเก็งกำไรรายวัน แต่ความพิเศษของเขาคือการเป็นคนวงในในคราบของคนนอก เขาคือคนที่เกาะติดและคลุกคลีอยู่กับกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่า Quants หรือพวกอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ใน Wall Street มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ยุคที่อัลกอริทึมเริ่มเข้ามามีบทบาทในการซื้อขาย จนถึงวันที่ เอ ไอ ครองตลาด
ความน่าทึ่งของหนังสือ Chaos Kings เล่มนี้ คือการที่แพตเตอร์สันสามารถเจาะลึกเข้าไปถึงตัวตน และวิธีคิดของ Mark Spitznagel และ NassimTaleb ได้อย่างถึงพริกถึงขิงครับ ต้องบอกก่อนว่าคนระดับนี้ โดยเฉพาะทาเลบที่มีบุคลิกขวางโลก และไม่ค่อยแคร์สื่อ การจะเข้าไปนั่งจับเข่าคุย หรือขอข้อมูลเชิงลึกระดับ Exclusive ไม่ใช่เรื่องที่ใครๆก็ทำได้ แต่แพทเทอร์สันทำได้ครับ และเขาไม่ได้แค่ไปสัมภาษณ์ผิวเผิน แต่เขาพาเราไปนั่งอยู่ในห้องเดียวกับพวกเขา ในช่วงเวลาที่ตลาดกำลังพังทลาย และทุกคนกำลังตื่นตระหนก ด้วยความที่เป็นนักข่าวสายเจาะลึก แพทเทอร์สันจึงไม่ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาเป็นตำราไฟแนนซ์ที่เต็มไปด้วยศัพท์เทคนิค หรือสมการคณิตศาสตร์ที่ชวนปวดหัว แต่เขาทำหน้าที่เป็น storyteller ร้อยเรียงเรื่องราวความขัดแย้ง อัตตา และความบ้าคลั่งของตลาดทุน ให้ออกมาสนุก ตื่นเต้น จนหลายคนบอกว่าอ่านแล้วเหมือนกำลังอ่านนิยายระทึกขวัญ หรือดูหนังแนวสืบสวนสอบสวนมากกว่าหนังสือการลงทุนซะอีก มุมมองของเขาช่วยฉีกหน้ากากความซับซ้อนของกลยุทธ์ระดับกองทุน hedge fund ให้กลายเป็นภาษาที่คนทั่วไปอย่างเราเข้าใจได้
เขาทำให้เราเห็นภาพว่าทำไมคนกลุ่มนี้ถึงกล้าเดิมพันในสิ่งที่คนทั้งโลกมองว่าเป็นไปไม่ได้ และทำไมพวกเขาถึงมองเห็นสัญญาณหายนะ ในขณะที่คนอื่นๆ ยังคงมีความสุขและมั่นใจในตลาด และตรงนี้แหละครับ ที่นำไปสู่แนวคิดสำคัญที่สุดแนวคิดหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ แนวคิดที่อธิบายว่าทำไมเราถึงมักจะมองไม่เห็นความเสี่ยงที่อยู่ตรงหน้า มันเป็นเรื่องเล่าเชิงเปรียบเทียบที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เกี่ยวกับสัตว์ตัวหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย โดยไม่รู้เลยว่าความตายกำลังคืบคลานเข้ามา เรื่องราวนี้จะกระตุกต่อมความคิดของนักลงทุนอย่างเราได้แค่ไหน และมันจะเหมือนกับสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้หรือไม่ เราไปเจาะลึกเรื่องนี้กันต่อเลยครับ
และนี่คือหัวใจสำคัญของสิ่งที่ Scott Patterson พยายามจะสื่อสารผ่านเรื่องราวของ Taleb และ Spitznagel ครับ มันคือแนวคิดที่ชื่อว่า The Turkey Illusion หรือภาพลวงตาของไก่งวง ลองจินตนาการดูนะครับ Taleb มักจะเล่าเรื่องไก่งวงตัวหนึ่ง ที่ถูกเกษตรกรเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี วันแรกที่มันถูกจับมาขัง มันอาจจะกลัว แต่วันรุ่งขึ้นเกษตรกรก็เอาอาหารมาให้ วันที่สองก็เอามาให้อีก วันที่สามวันที่สี่ผ่านไปร้อยวันพันวัน ทุกๆวันที่ผ่านไป เจ้าไก่งวงตัวนี้ไม่ได้แค่อ้วนขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่มันยังมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย ข้อมูลทางสถิติทุกอย่างในชีวิตมันยืนยันว่า มนุษย์ใจดี และที่นี่ปลอดภัย กราฟความสุขของมันพุ่งขึ้นทำ new high ทุกวัน แต่ถ้าเราเปลี่ยนบริบทให้เป็นไทยๆหน่อย ลองนึกภาพหมูที่ถูกขุนเลี้ยงอย่างดีก่อนวันตรุษจีนสิครับ
ตั้งแต่วันแรกที่เข้าเล้า เจ้าหมูตัวนี้กินอิ่มนอนหลับ มีคนคอยดูแลประคบประหงม ยิ่งใกล้วันตรุษจีน อาหารยิ่งดี การดูแลยิ่งพรีเมียม ถ้าหมูตัวนี้เป็นนักวิเคราะห์การลงทุน มันคงทำกราฟโชว์เพื่อนๆในเล้าและบอกว่า เฮ้ย ดูเทรนด์สิ ทิศทางชัดเจนมากว่ามนุษย์รักเรา ความเสี่ยงเป็นศูนย์ พื้นฐานแกร่งมาก แต่แล้ววันที่กราฟความเชื่อมั่นของมันพุ่งขึ้นไปแตะจุดสูงสุด วันที่มันมั่นใจที่สุดว่าชีวิตนี้จะสุขสบายตลอดไป บ่ายวันนั้นเองครับ ที่ความจริงปรากฏตัวขึ้น ปั้ง หรือ ฉับสำหรับเจ้าหมู นี่คือเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ชีวิตมันมาก่อน เป็น BlackSwan หรือหงส์ดำที่ไม่มีทางคาดเดาได้ แต่สำหรับคนเลี้ยงหมู นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือแผนที่วางไว้ตั้งแต่วันแรกแล้ว Scott Patterson ชี้ให้เห็นว่า นักลงทุนส่วนใหญ่ในตลาดหุ้น ไม่ต่างอะไรกับหมูตัวนั้นครับ เรามักจะคิดว่าการที่ตลาดหุ้นขึ้นติดต่อกันมาหลายปี หรือหุ้นกู้ตัวนี้จ่ายดอกเบี้ยตรงเวลามาตลอด ห้า ปี แปลว่ามันปลอดภัย ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ที่ไม่เกิดวิกฤต เรายิ่งรู้สึกว่าความเสี่ยงมันลดลง เราเริ่มเสพติดความสบาย ซื้อหุ้นปันผลเก็บไว้แล้วคิดว่าไม่มีทางเจ๊งเรา
แต่ในมุมมองของ Chaos Kings อย่าง Mark Spitznagel เขากลับมองตรงกันข้ามครับ เขาบอกว่าทุกวันที่ตลาดสงบนิ่ง ไม่ได้แปลว่าความเสี่ยงลดลง แต่มันแปลว่าความเสี่ยงที่มองไม่เห็นหรือ tail risk กำลังสะสมพลังงานรอวันระเบิดต่างหาก เหมือนระเบิดเวลาที่เดินเงียบๆอยู่ใต้โต๊ะจีนที่เรากำลังนั่งกินเลี้ยงกันอย่างมีความสุข คำถามคือ ถ้าเรารู้ตัวเป็นหมูที่กำลังถูกขุน เราจะทำยังไง เราจะยังเชื่อกูรูที่บอกว่าพรุ่งนี้อากาศจะสดใสเหมือนเมื่อวานอยู่ไหม และนี่แหละครับที่นำไปสู่ประเด็นที่แสบสันที่สุดในหนังสือเล่มนี้ เมื่อ Scott Patterson พาเราไปเปิดโปงความจริงที่ว่าทำไมการพยายามทำนายอนาคตของบรรดาผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย ถึงเป็นเรื่องที่ไร้สาระสิ้นดี และทำไมโมเดลความเสี่ยงที่ธนาคารทั่วโลกใช้กันอยู่ ถึงอาจจะเป็นแค่เครื่องมือปลอบใจที่ใช้การไม่ได้จริงเมื่อพายุลูกใหญ่มาถึง เรื่องนี้สะเทือนวงการแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับ
เจาะลึกประเด็นที่ว่า การทำนายอนาคตเป็นเรื่องไร้สาระ อ้างอิงเนื้อหาในหนังสือที่โจมตีโมเดลความเสี่ยงแบบเก่าที่ใช้ใน Wall Street ซึ่งมักมองข้ามเหตุการณ์สุดโต่ง ยกตัวอย่างเปรียบเทียบกับการพยากรณ์อากาศที่แม่นแค่ระยะสั้น แต่พอล่วงหน้านานๆ หรือเจอพายุลูกใหญ่ เครื่องมือเดิมๆก็พังหมด ชี้ให้เห็นว่าการฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่พยายามทำนายดัชนี Set Index ปลายปี อาจจะเป็นการเสียเวลาเปล่า คำถามสำคัญที่ทิ้งไว้เมื่อกี้คือ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราอาจจะเป็นไก่งวงที่กำลังถูกขุนให้อ้วนพีเพื่อรอวันเชือด เราควรจะทำยังไงครับ คนส่วนใหญ่เลือกที่จะทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลที่สุด นั่นคือการไปถามผู้รู้ ในบริบทของตลาดหุ้นไทย ก็คือการไปไล่อ่านบทวิเคราะห์ ฟังรายการหุ้น หรือถาม marketing ว่า พี่ครับ สิ้นปีนี้ Set Index จะไปถึง พันเจ็ดร้อย จุดไหม หรือปีหน้าหุ้นตัวไหนจะวิ่ง เราพยายามแสวงหาความมั่นใจจากตัวเลขคาดการณ์เหล่านี้ เหมือนเรากำลังดูดวงชะตาชีวิต แต่ในหนังสือ Chaos Kings Scott Patterson ผู้เขียนได้พาเราไปเจอกับความจริงที่ Mark Spitznagel และ NassimTaleb พยายามตะโกนบอกโลกมาตลอด นั่นก็คือ การทำนายอนาคตเป็นเรื่องไร้สาระสิ้นดี
ฟังดูแรงนะครับ แต่นี่คือแก่นสำคัญของเรื่องนี้เลย Spitznagel มองว่าบรรดากูรูเศรษฐกิจ หรือนักกลยุทธ์ที่ออกมาฟันธงดัชนีตลาดหุ้นสิ้นปี แทบไม่ต่างอะไรกับหมอดูที่ใช้จิตวิทยามากกว่าคณิตศาสตร์ เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง เราไม่สามารถทำนายวิกฤต หรือ BlackSwan ได้ ถ้าวิกฤตมันทำนายได้ มันก็คงไม่เรียกว่าวิกฤตจริงไหมครับ สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คือเครื่องมือที่สถาบันการเงินทั่วโลก รวมถึงธนาคารในไทย ใช้ในการบริหารความเสี่ยง โมเดลพวกนี้มักจะอิงกับสิ่งที่เรียกว่า value at risk หรือทฤษฎีระฆังคว่ำซึ่ง Scott Patterson ชี้ให้เห็นว่ามันคือเครื่องมือที่อันตรายที่สุด ทำไมน่ะล่ะครับ เพราะโมเดลพวกนี้มันคำนวณความเสี่ยงจากอดีต มันเชื่อว่าเหตุการณ์ในอนาคตจะมีการกระจายตัวเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในอดีต มันตัดทิ้งโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์สุดโต่งออกไป เพราะมองว่ามีความน่าจะเป็นต่ำมาก เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนกับกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ถ้าคุณดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้าแค่วันสองวัน บอกว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกไหม เครื่องมือพวกนี้แม่นยำใช้ได้เลยครับ เหมือนกับโมเดลความเสี่ยงของธนาคารที่ทำงานได้ดีในวันที่ตลาดหุ้นปกติ วันที่แดดออก ลมสงบ ทุกอย่างดูอยู่ในควบคุม แต่พอเจอกับพายุไต้ฝุ่นระดับ ห้า ที่ร้อยปีจะมีสักครั้ง หรือสึนามิทางการเงินลูกใหญ่ เครื่องมือพยากรณ์อากาศแบบเดิมๆพวกนี้จะพังยับเยินทันที มันไม่สามารถคำนวณแรงลม หรือความเสียหายระดับนั้นได้ เพราะมันไม่เคยอยู่ในฐานข้อมูลมาก่อน
Spitznagel เปรียบเปรยไว้อย่างแสบสันว่า การใช้โมเดลพวกนี้ก็เหมือนกับการที่เราขับรถโดยมองแต่กระจกหลัง เราเห็นถนนข้างหลังชัดเจนมาก แต่เรามองไม่เห็นกำแพงคอนกรีตที่อยู่ข้างหน้า และยิ่งเรามั่นใจในโมเดลคำนวณความเสี่ยงพวกนี้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเหยียบคันเร่งนานขึ้นเท่านั้น เพราะเราคิดว่าเราปลอดภัย นี่แหละครับ คือหายนะ การที่เราเชื่อคำทำนายผู้เชี่ยวชาญที่บอกว่า ดัชนีเซ็ตปลายปีจะไปถึงเป้า หรือเศรษฐกิจไทยจะโต สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์มันทำให้เราประมาท มันทำให้เรากล้าเทหมดหน้าตัก หรือกู้เงินมาลงทุน เพราะคิดว่าความเสี่ยงต่ำ Chaos Kings บอกเราว่า เลิกเสียเวลากับการเดาดัชนี เลิกเชื่อโมเดลที่บอกว่าโอกาสเจ๊งมีแค่หนึ่งในล้าน เพราะในโลกความเป็นจริง เหตุการณ์หนึ่งในล้านนั้น มันเกิดขึ้นบ่อยกว่าที่คุณคิด แล้วถ้าเราทำนายไม่ได้ กูรูก็เชื่อไม่ได้ โมเดลความเสี่ยงก็พึ่งไม่ได้ แล้วนักลงทุนตาดำๆอย่างเราจะรอดจากพายุลูกนี้ได้ยังไง คำตอบของ Chaos Kings อาจจะฟังดูขัดใจใครหลายคน แต่มันคือทางรอดเดียวที่พิสูจน์แล้วว่าทำเงินได้มหาศาลท่ามกลางซากปรักหักพัง นั่นคือแนวคิดที่ว่า คุณต้องยอมเจ็บตัวเล็กๆ น้อยๆ ไปเรื่อยๆ ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ ทำไมเราต้องยอมขาดทุนเพื่อที่จะกำไร เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะมาเฉลยสุดยอดกลยุทธ์นี้ให้ฟังกันครับ
ย้อนกลับไปที่คำถามที่ค้างคาใจใครหลายคนนะครับ ทำไมเราต้องยอมขาดทุนเพื่อที่จะกำไร ฟังดูย้อนแย้งสิ้นดีใช่ไหมครับ หัวใจสำคัญของกลยุทธ์ Chaos Kings ที่ Mark Spitznagel ใช้สร้างตำนาน และเป็นแก่นของหนังสือเล่มนี้ เรียกว่า Tail Risk Hedging หรือถ้าแปลไทยแบบบ้านๆก็คือ การป้องกันความเสี่ยงหางแถว หางแถวในที่นี้หมายถึงเหตุการณ์ที่สุดโต่งมากๆ ที่กราฟระฆังคว่ำแบบปกติไปไม่ถึง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด ผมอยากให้คุณลืมเรื่องหุ้น เรื่องกราฟเทคนิคไปก่อนครับ แล้วนึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยกันดี นั่นคือประกันรถยนต์ชั้นหนึ่ง ลองจินตนาการดูนะครับ สมมติเราขับรถราคาแพง เรายอมจ่ายเบี้ยประกันปีละ สองถึงสามหมื่นบาท จ่ายทิ้งทุกปี พอสิ้นปีไม่ได้เคลมเลย เงิน สองถึงสามหมื่นนั้นก็สูญเปล่า หายไปกับอากาศ ถามว่าเรารู้สึกว่าเราโง่ไหมครับที่จ่ายเงินทิ้ง เรารู้สึกขาดทุนไหม
ส่วนใหญ่เราจะบอกว่าไม่ เราซื้อความสบายใจ เรารู้ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุหนัก รถชนยับ ประกันจะจ่ายคืนทุนประกันให้เราก้อนโต เราจะได้รถคันใหม่ ในขณะที่ถ้าเราไม่ทำประกันแล้วรถชน เราอาจจะหมดเนื้อหมดตัว
นี่แหละครับ คือสิ่งที่ Mark Spitznagel ทำในตลาดหุ้น แต่ความยากมันอยู่ที่ว่า ในโลกการลงทุน คนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดแบบคนซื้อประกัน คนส่วนใหญ่เสพติดพอร์ตสีเขียว อยากเห็นกำไรทุกวันทุกเดือน กลยุทธ์ของ Spitznagel คือการยอมซื้อประกันความหายนะทิ้งไว้ตลอดเวลาครับ เขาใช้ตราสารอนุพันธ์ประเภท Put Options ที่ราคาถูกมากๆ แต่โอกาสถูกรางวัลน้อยมากเช่นกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ในภาวะตลาดปกติ กองทุนของเขาจะขาดทุนเล็กน้อยไปเรื่อยๆ เหมือนเลือดไหลซิบๆ เหมือนเราจ่ายเบี้ยประกันทิ้งทุกปี ปีแล้วปีเล่า ในสายตาของนักลงทุนทั่วไป หรือกูรูใน Wall Street วิธีการนี้ดูน่าสมเพช ดูเหมือนคนขี้แพ้ที่เอาเงินไปละลายแม่น้ำ Spitznagel เองก็ย้ำเสมอในหนังสือครับว่า คุณต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งมาก คุณต้องรักที่จะขาดทุนเล็กน้อย คุณต้องทนเห็นพอร์ตแดงๆ เล็กๆ น้อยๆ ให้ได้ทุกวัน โดยไม่สติแตกไปซะก่อน เพราะเขารู้ดีว่าเป้าหมายของเขาไม่ใช่การเก็บเบี้ยใบ้รายทาง แต่เขารอ รอวันที่พายุลูกใหญ่มาถึง วันที่กูรูทำนายผิด วันที่ตลาดหุ้นพังพินาศ วันที่ทุกคนตื่นตระหนกเทขายหุ้นหนีตายจนราคาติดฟลอร์
วินาทีนั้นแหละครับ ที่ประกันของ Spitznagel จะทำงาน และมันไม่ได้จ่ายคืนแค่หนึ่งต่อหนึ่งแต่มันจ่ายคืนแบบทวีคูณ จากเบี้ยประกันหลักหมื่น อาจจะกลายเป็นเงินชดเชยหลักร้อยล้าน มันคือผลตอบแทนแบบ asymmetric หรือความไม่สมมาตร เสียนิดเดียวแต่ได้มหาศาล กลยุทธ์นี้คือการยอมดูโง่ในวันที่ฟ้าใส เพื่อที่จะเป็นราชาในวันที่พายุเข้า ฟังดูเหมือนเป็นทฤษฎีที่สวยหรูใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะคิดว่า แล้วมันจะคุ้มเหรอ จ่ายเบี้ยทิ้งไปเป็น สิบ ปี เผลอๆหมดตัวก่อนวิกฤตจะมาด้วยซ้ำ ความคิดนี้อาจจะถูกครับ ถ้าหากว่าโลกใบนี้สงบสุข แต่ความจริงก็คือ โลกเราไม่เคยสงบสุขนานขนาดนั้น และบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุด ที่ทำให้กลยุทธ์ Chaos Kings กลายเป็นตำนานที่โลกต้องจารึก เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองครับ ในช่วงเวลาที่พวกเราทุกคนหวาดกลัว ต้องกักตัวอยู่แต่ในบ้าน และตลาดหุ้นทั่วโลกดิ่งลงเหวเพราะไวรัสตัวเล็กๆ ที่ชื่อว่าโควิด สิบเก้า ในขณะที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังร้องไห้ กองทุนของ Mark Spitznagel กลับทำตัวเลขผลตอบแทนที่บ้าคลั่ง ชนิดที่ว่าเห็นตัวเลขแล้วต้องขยี้ตาซ้ำ มันมหาศาลขนาดไหน และเขาทำได้อย่างไร ในวันที่โลกทั้งใบหยุดหมุน เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาไปเจาะลึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนั้นกันครับ
จำภาพเหตุการณ์เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ ได้ไหมครับ ช่วงเวลาที่ไวรัสโควิด สิบเก้า เริ่มแพร่ระบาดไปทั่วโลกอย่างรุนแรง บรรยากาศตอนนั้น ผมเชื่อว่าพวกเราคนไทยจำได้แม่นยำ ห้างสรรพสินค้าปิดเงียบ ถนนหนทางในกรุงเทพที่เคยรถติดวินาศสันตโร กลับโล่งจนน่าใจหาย ตลาดหุ้นไทย Set Index ร่วงระนาว จนต้องงัดมาตรการ Circuit Breaker ออกมาใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความรู้สึกในตอนนั้นมันคือความกลัวแบบสุดขีดครับ พอร์ตหุ้นของใครหลายคน รวมทั้งของผมด้วย ตัวเลขเป็นสีแดงเถือก มูลค่าทรัพย์สินที่สะสมมาหลายปี หายวับไปกับตาในเวลาไม่กี่สัปดาห์ ทุกคนตื่นตระหนก ทุกคนมองหาทางรอด แต่เชื่อไหมครับว่า ในขณะที่โลกทั้งใบกำลังกรีดร้อง และนักลงทุนระดับตำนานหลายคนกำลังกุมขมับ ที่ออฟฟิศของกองทุน Universa Investments ของ Mark Spitznagel กลับมีบรรยากาศที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ในหนังสือ Chaos Kings ได้บันทึกช่วงเวลานี้ไว้อย่างน่าตื่นเต้นครับ เพราะในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบ ช่วงเวลาที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของสหรัฐดิ่งลงเหว กองทุน Universa กลับทำผลตอบแทนการลงทุนได้สูงถึง สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คุณฟังไม่ผิดครับ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณลงเงินป้องกันความเสี่ยงไว้ หนึ่ง ล้านบาท เงินก้อนนั้นงอกเงยกลายเป็น สี่สิบ กว่าล้านบาท ในเวลาเพียงแค่ไตรมาสเดียว ในขณะที่คนอื่นกำลังหมดตัว หลายคนอาจจะบอกว่า โชคดีหรือเปล่า ฟลุกหรือเปล่า หรือมันคือการพนันที่บังเอิญถูกหวยรางวัลที่หนึ่งชัดๆ แต่ Scott Patterson ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ ยืนยันหนักแน่นครับว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา และยิ่งไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่มันคือผลลัพธ์ของความอดทน และวินัยที่แข็งแกร่งดุจหินผา คุณต้องไม่ลืมนะครับว่า กว่าจะมาถึงวันนั้น Mark Spitznagel ต้องทนดูโง่มาเป็น สิบ ปี เขายอมจ่ายเงินทิ้ง ยอมขาดทุนเล็กน้อยทุกปี เพื่อซื้อออปชั่นป้องกันความเสี่ยง เปรียบเสมือนคนที่กางร่มรอฝนมาตลอดทศวรรษ ทั้งๆที่แดดออกเปรียงๆ คนอื่นอาจจะหัวเราะเยาะเขาว่าแบกร่มให้หนักทำไม แต่เมื่อพายุลูกใหญ่ที่ชื่อว่าโควิด สิบเก้า พัดถล่มโลก ในขณะที่คนอื่นเปียกปอน หนาวสั่น หรือถึงขั้นถูกพายุกวาดหายไป Spitznagel คือคนเดียวที่มีร่มคันใหญ่ที่สุด และร่มคันนั้นก็เปลี่ยนวิกฤตที่เลวร้ายที่สุด ให้กลายเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตการลงทุนของเขา
นี่คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดของแนวคิด Chaos Kings ครับ มันไม่ใช่การทำนายอนาคต Spitznagel ไม่รู้หรอกครับว่าโควิดจะมาเมื่อไหร่ เขาไม่รู้ว่าจะเกิดสงครามหรือฟองสบู่แตกตอนไหน เขาแค่รู้ว่า ความโกลาหลเป็นเรื่องปกติของโลก และเขาก็แค่เตรียมตัวให้พร้อมที่สุดสำหรับวันที่พายุจะมาถึง ฟังดูยิ่งใหญ่และดูไกลตัวสำหรับเราใช่ไหมครับ เราอาจจะคิดว่า โอ้โห ต้องเป็นผู้จัดการกองทุนระดับโลกเท่านั้นแหละถึงจะทำแบบนี้ได้ คนธรรมดาอย่างเราจะไปซื้อประกันความเสี่ยงแบบนั้นได้ยังไง
ความคิดนี้ผิดถนัดครับ ความจริงแล้ว ปรัชญาของ Chaos Kings หรือแนวคิด Anti-Fragile ที่ฆ่าไม่ตาย สามารถนำมาปรับใช้กับกระเป๋าตังค์ของคนธรรมดาอย่างเราๆได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเทรดอนุพันธ์ซับซ้อนอะไรเลย เราจะสร้างป้อมปราการทางการเงินของเราเองได้อย่างไร เราจะเตรียมตัวรับมือกับความไม่แน่นอนในอนาคต แบบที่ไม่ต้องเจ็บตัวหนัก แต่ยังมีโอกาสรวยได้ เหมือนที่ Universa ทำแต่ในสเกลของคนเดินดินกินข้าวแกง ในช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของรายการ ผมจะมาสรุปบทเรียนสำคัญ วิธีการประยุกต์ใช้กลยุทธ์นี้สำหรับคนธรรมดา เพื่อให้คุณพร้อมรับมือกับทุกพายุที่จะพัดเข้ามาในชีวิต ห้ามพลาดนะครับ
ครับ เราไม่ต้องมีเงินพันล้าน ไม่ต้องมีทีมวิเคราะห์ระดับโลก และไม่ต้องเฝ้าหน้าจอกราฟหุ้นทั้งวัน เพื่อที่จะใช้หลักการของ Chaos Kings มาปกป้องชีวิตเราครับ สิ่งแรกที่ NassimTaleb และ Mark Spitznagel พยายามบอกเราผ่านหนังสือเล่มนี้คือ เลิกพยายามทำนายอนาคต ลองถามตัวเองดูนะครับ ปีที่แล้วเราทายถูกกี่เรื่อง หรือแม้แต่เดือนที่แล้ว เราเดาถูกไหมว่าเศรษฐกิจจะเป็นแบบนี้ คำตอบส่วนใหญ่คือ ไม่ เพราะโลกนี้ซับซ้อนเกินกว่าที่สมองมนุษย์ หรือแม้แต่ เอ ไอ จะคาดเดาได้ถูกต้องตลอดเวลาครับ ดังนั้น บทเรียนแรกสำหรับคนธรรมดาอย่างเราคือ เปลี่ยนจากการทายมาเป็นการเตรียมตัวครับ ในชีวิตจริง ความเปราะบางหรือ fragile มักจะมาในรูปแบบของการทุ่มสุดตัวกับสิ่งที่ดูเหมือนจะมั่นคง แต่จริง ๆ แล้วเปราะบาง เช่น การพึ่งพารายได้ทางเดียว การก่อหนี้จนเกินตัวเพราะคิดว่างานจะมั่นคงตลอดไป หรือการเอาเงินเก็บทั้งหมดไปลงในสินทรัพย์เสี่ยง เพราะเห็นเพื่อนรวย ถ้าเราอยากสร้างป้อมปราการแบบ Chaos Kings เราต้องเริ่มจากการอุดรอยรั่วครับ
Spitznagel เน้นย้ำเสมอเรื่อง การหลีกเลี่ยงความเสียหายที่กู้คืนไม่ได้สำหรับกองทุนหมื่นล้าน มันคือการไม่ยอมให้พอร์ตระเบิดสำหรับเรา มันคือการมีสภาพคล่องสำรอง การไม่ก่อหนี้ที่อาจจะทำให้เราล้มละลายหากเกิดวิกฤต และการกระจายความเสี่ยง หลักการ anti-fragile หรือยิ่งลงแรง ยิ่งแข็งแกร่ง สามารถเอามาใช้ได้ง่าย ๆ ครับ ลองจินตนาการถึงกลยุทธ์บาร์เบลที่หนังสือพูดถึง ด้านหนึ่งของตู้ละคือความปลอดภัยสูงสุด อาจจะเป็นเงินสดหรือเงินฝากที่เรามั่นใจว่า ต่อให้โลกแตก เงินก้อนนี้ก็ยังอยู่ เก็บไว้ให้มากพอที่จะอุ่นใจ ส่วนอีกด้านหนึ่งคือการลงทุนเล็กๆ น้อยๆ ที่มีความเสี่ยง แต่ถ้าสำเร็จจะได้ผลตอบแทนมหาศาล เช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การทำธุรกิจเสริมที่ลงทุนต่ำแต่มีโอกาสเติบโตสูง หรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดด ในสัดส่วนที่ถ้าเสียไป เราก็ไม่เดือดร้อน อย่าไปเยืนอยู่ตรงกลาง ตรงที่ดูเหมือนจะปลอดภัย แต่จริง ๆ แล้วมีความเสี่ยงแฝงอยู่เต็มไปหมด
จำไว้นะครับ วิกฤตครั้งต่อไปจะไม่ใช่โควิด สิบเก้า และจะไม่ใช่สิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว มันจะเป็นหงส์ดำตัวใหม่ที่เราคาดไม่ถึงเสมอ
คำถามสำคัญไม่ใช่วิกฤตจะมาเมื่อไหร่ แต่เป็นถ้าวิกฤตมาพรุ่งนี้เราจะรอดไหม และเราจะฉวยโอกาสจากมันได้หรือเปล่า ถ้าคุณอยากเจาะลึกวิธีคิดของคนกลุ่มนี้ อยากรู้เบื้องลึกเบื้องหลังการเชือดเฉือนคมความคิด ระหว่างสายทำนายกับสายป้องกัน และรายละเอียดของกลยุทธ์ที่ทำให้พวกเขาทำเงินได้มหาศาลท่ามกลางซากปรักหักพัง ผมแนะนำให้คุณอ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยตัวเองครับ Chaos Kings กลยุทธ์เทรด เดิมพัน วันโลกป่วน เขียนโดย Scott Patterson เนื้อหาเข้มข้น สนุกเหมือนอ่านนิยายการเงิน และที่สำคัญมันจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อความเสี่ยงไปตลอดกาลครับ ใครสนใจ ผมแปะลิงก์พิกัดหนังสือของแท้แปลไทย ไว้ให้แล้วที่ Shopee ในคำบรรยายด้านล่าง หรือในคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ กดเข้าไปสั่งซื้อมาหนุนหัวนอนกันได้เลย รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน สำหรับซีรีส์ Chaos Kings ของเราก็เดินทางมาถึงบทสรุปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังกันมายาวนาน หวังว่าแนวคิดจากหนังสือเล่มนี้ จะเป็นเกราะป้องกันภัย ให้พอร์ตการเงิน และชีวิตของคุณ แข็งแกร่ง ฆ่าไม่ตาย และเติบโตงดงามได้ ไม่ว่าโลกใบนี้จะปั่นป่วนแค่ไหนก็ตาม แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ